สวัสดีค่ะ ดิฉัน อารียาวิริยะสิริวัฒนะ กรรมการผู้จัดการบริษัท คอสโมพรอฟ วันนี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านมาเยี่ยมชมโรงงาน คอสโมพรอฟ กันนะคะ บริษัท คอสโมพรอฟ เราเป็นโรงงานที่รับผลิตสกินแคร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ครีมบำรุง กันแดด เซรั่ม ครีมมาร์กหน้า และสินค้าส่งคลินิกความงามทั่วประเทศ เราเป็นโรงงานที่ใช้ระบบเพื่อควบคุมการผลิต ตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ซึ่งเรามีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีในธุรกิจความงาม เราใส่ใจในทุกขั้นตอนของการผลิต และการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดทั่วทุกมุมโลก และมีงานวิจัยรองรับในเรื่องของสารสกัด เรามีห้องผลิตอาหารเสริมแบบแคปซูล แบบซอง มีห้องชั่งสาร ห้องผลิตขนาดเล็กกลางใหญ่ เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัย และมีทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี ที่จบเฉพาะทาง เพื่อพัฒนาสูตรให้กับลูกค้าทุกๆท่าน ให้ตอบโจทย์ของความต้องการในตลาด เรารับผลิตเครื่องสำอางแบบครบวงจร แบบ One Stop Service อยากสร้างแบรนด์ที่ดีและประสบความสำเร็จ นึกถึงบริษัท คอสโมพรอฟ นะคะ